สวัสดีสมาชิกนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่อทิตาคลินิก หมอมารีวิวคนไข้จริงนะคะ ฉีดฟิลเลอร์บริเวณเปลือกตาค่ะ ให้สังเกตพื้นที่บริเวณที่เราฉีดไปแล้วนะคะ เทียบกับพื้นที่ข้างที่เรายังไม่ได้ทำค่ะ เห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เปลือกตาคนไข้เต็มขึ้น คนไข้ชอบด้วยไหมคะ
ชอบมาก
เจ็บไหมคะคนไข้
ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บไม่น่ากลัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกก่อนมาทำกลัวไหมคะ
กลัวอยู่ค่ะ
พอทำแล้วหายกลัวเลยไหมคะ
หายกลัวเลย
ค่ะ ให้สังเกตบริเวณเปลือกตาของคนไข้ค่ะ เต็มอิ่มขึ้น แล้วก็ดูสวยงามมากขึ้น และที่สำคัญนะคะ เราใช้เข็มทู่ในการฉีดค่ะ หลังทำไม่มีรอยเขียวช้ำนะคะ ข้างนี้ที่เรายังไม่ทำจะเห็นว่าเปลือกตาอาจจะดูโบลึกอยู่นะคะ แล้วก็การแก้ไขปัญหาบริเวณเปลือกตานะคะ อยากให้คนไข้เลือกคลินิกที่มีแพทย์ที่มีประสบการณ์โดยตรงค่ะ ในการฉีดฟิลเลอร์บริเวณเปลือกตา เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มีเขาเรียกว่าผิวบอบบาง sensitive นะคะ แล้วก็การฉีดค่อนข้างที่จะยากนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ลองดูรีวิวของเราก่อนนะคะ ที่อทิตาคลินิกนะคะ หมอและทีมแพทย์มีประสบการณ์โดยตรงค่ะ โดยตัวหมอเองนะคะทำงานด้าน aesthetic ความงามมาแล้วนะคะ มากกว่า 18 ปีนะคะ ข้างนี้คือข้างที่เราฉีดไปแล้ว เมื่อเทียบกับข้างที่ยังไม่ทำ คนไข้เขินไหมคะ <laughs> คนไข้เขินนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆเห็นนะคะ ว่าการฉีดฟิลเลอร์บริเวณเปลือกตาเนี่ย ถ้าฉีดโดยแพทย์ที่มีประสบการณ์โดยตรง ไม่ได้อันตรายอย่างที่หลายๆคนกลัวนะคะ แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ทำให้ใบหน้าดูเด็กและดูอ่อนเยาว์ขึ้นค่ะ คนไข้เห็นแล้วนะคะ วันนี้ก็ฝากรีวิวสวยๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ การฉีดด้วยฟิลเลอร์พรีเมียมนะคะ แล้วก็ฉีดโดยแพทย์ที่มีประสบการณ์โดยตรงเนี่ย ไม่ได้อันตราย ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่หลายๆคนกลัวค่ะ วันนี้หมอกับคนไข้ลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ